สวัสดีครับ Welcome to กรรมกรหลวง Channel นี่มาพบกับเมนูอาหารต้มแซ่บครับต้มแซ่บปลานิลผักขะแยงครับใส่ผักขะแยงใส่ปลาครับแจ่วครับแจ่วสูตรโพไซแม่ตำโคงยังซ้ำนี่เนี่ยเอ้ยแจ่วครับใส่ได้เสร็จแล้วครับวิธีการเลือกแจ่วของเพิ่นครับโอเคนะครับตักออกเห็นยังครับ
โอ้ย สกปรกครับผม
โอ้บ่ดีเนาะ
เดี๋ยวเรากินเข้าไปมันก็บ่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรา
ครับครับอืม
เราก็กินมีแนวมีประโยชน์แล้วก็สะอาดสะอ้าน
ครับครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ
กดปักตะไคร่นำแน่ครับ
ปักตะไคร้ปักข่าปักหัวไคร้
<laughs>
โอ้ว่าไปเลยครับ
เออ ใส่หลายแซ่บหลายบ่
โอ้ยอาทิตย์หน้าครัวคุณต๋อยจะลงครับ
ได้เชิญไปออกรายการใส่ปลาแดกนำเนาะครับเนาะ
แซ่บแล้วครับ รับรองว่าแซ่บ
โอ้ใส่ผักครับอืมอืมนี่ใบมะขามครับ
แม่นครับ
ใส่ไป
ตั้งท้ายดูมันดูตั้งท้ายดูมันบ่ง่ายแล้วจะร้านของเขาว่าแต่ว่าเอาไป เขาเลือกอยู่จัง เขาเลือกให้
เป็นจังไหน อือหือ
ได้ขาวครับ โอ้ย ได้เดียว
เออ แนบแก่ข้าวเหรอ
เออเอา
เอาจังหน่อยดูครับ สุราไม่ได้สร้างวีรบุรุษ แต่วีรบุรุษขาดสุราไม่ได้
ได้
อุ้ย
ด้วย
อ่ะขออนุญาตกินข้าวจะข้าวครับ
ไม่เมื่อไหร่
ตอนผมไปกับไปละนะ มื้อนี้ ไหนไป
มาเอากล้องด้วย
เรียบร้อยครับ จบสิ้น ภารกิจวันนี้